สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมกับ BearWhiteGame วันนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม pakapow นะครับผมเป็นเกมมือถือนะครับผมหลายท่านก็คงเห็นกันบ้างแล้วนะครับ แต่ก็ผมเชื่อว่ายังมีคนที่ยังไม่ได้เล่นเหมือนผมนะครับผม โอเค ถ้าเกิดใครที่อยู่ในยุคผมเนี่ย ก็น่าจะเกิดกันทันนะครับผมก็โดกระป๋องรู้จักไหมครับ เป็นเกม ตั้งแต่สมัยผมเด็กๆเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปดูนะครับ เป็นเกมตั้งแต่ยุคเพย์วันเลยนะครับผมโอ้โห เมื่อก่อนเนี่ยผมโคตรติดชอบเล่นกับเพื่อนหลังเลิกเรียนกันตลอดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูเกมด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเหมือนสมัยก่อนหรือเปล่า โอเคครับ ก็อันนี้จะมีให้ล็อกอินทาง Facebook หรือว่า Google นะ แล้วแต่ท่านเลยนะครับผม เดี๋ยวผมล็อกอินก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว เจอกันครับผม โอเค พอมาถึงตรงหน้าหลังล็อกอินเสร็จแล้วเราก็สร้างตัวละครเลยนะครับผม ก็จะมีเพศ มีทรงผม มีสีผมให้เลือกนะครับผม แล้วก็สำหรับท่านใดที่รู้จักคร่าวๆ แล้วก็มันจะมีประมาณ4สายนะครับผม โอเค ก็ถ้าอยากจะเล่นนักดาบก็ให้อัพ Attack นำนะครับผม แต่ถ้าอยากเล่นเวทก็อัพเวทนำอะไรประมาณนี้ โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่านะครับผม โอเค นี่ก็จะบ่นไหมมันก็จะบ่นไหมเราจะสนใจนะ โอเค ก็จะช่วงสอนนะครับผมนะผมก็จะ skip ไป ตอนที่เปลี่ยนสายเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ในที่สุดผมก็มาเวล9สักทีนะครับผม โอ้ยกว่าจะถึงเหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย โอเค ก็จะมีเราเลือกสี่สายนะผมอย่างที่ผมบอกนักดาบ แล้วก็นักจอมเวท โจร แล้วก็นักบวช ส่วนไอ้คลาส2เนี่ย มันยังไม่มานะผม มันยังล็อกอยู่เนี่ย ก็มีหลายพวกพาลาดิน พวกนักดาบเวทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นักบวชขั้นสูง แต่ที่ผมดูแล้วผมอยากเป็นเลย อยากเปลี่ยนเลยนะ อยากเป็นนินจา ดู damage สิครับผม speed เนี่ยไม่ต้องพูดถึงสุดเลย อันนี้ก็ damage แรงนะผม โอเค แต่ผมเล่นแบบคลาสสิกเลยก็คือ นักดาบดีกว่าครับ นักดาบก็จะ Attack 3 โล่ 3 เน้น2อย่างนะผม ส่วนจอห์นเวทก็จะเน้นเวทนะผม ส่วนที่เหลือก็ สายกลางนะครับ ส่วนโจรเนี่ยจะตีหนักแล้วก็ speed เร็ว ส่วนเวทนี่ก็จะ ถึกอยู่นะผมกับเลือดเยอะ แต่จะตีเบานะครับผม โอเค ผมขอเลือกแบบคลาสสิกแล้วกันก็คือ นักดาบครับ โอเค เปลี่ยนอาชีพเสร็จแล้ว กดบันทึกด้วยครับผม โอเค แล้วก็ไปผจญภัยกันเลยดีกว่านะครับลืมบอกไปว่าเกมนี้เป็นเกมออนไลน์นะครับผม ระวังเจอคนข้างนอก โอเคมาแล้ว ไอ้ตรงนี้มันไม่ใช่ผมหมายถึงลืมบอกไปมันไม่ใช่เวลตัวละครนะมันเป็นเวลเหมือนเวล job อะครับ โอเค เดี๋ยวนะครับผู้เล่นคนอื่น ไปไหนดี ทางนี้ดีกว่า ต้องระวังเจอคนนะครับเนี่ย โอเค ก็จะมีเราเลือกการ์ดของ2ใบ ถ้าเราเลือกดีๆเราก็จะได้ Attack เราก็จะสามารถตีก่อนนะครับผมแต่เมื่อกี้ผมเลือกได้ Defense มาก็คือผมต้องเป็นฝ่ายป้องกัน เขาจะตีได้3แบบนะครับเขาจะตีได้2แบบนะครับผม ตีธรรมดากับ Attack หรือไม่ก็เวทนะครับผม เราก็ กันได้3แบบนะผมกันท่าไม่ตายกันเวทหรือกันธรรมดานะผม หรือจะหนีก็ได้ครับแต่ผมแนะนำให้กันธรรมดานะผมถ้าเลือดเราเยอะ โอเคเดี๋ยวมันเพิ่มพลังนะผมโอเค ส่วนถ้าไม่ตายเนี่ยมีความเสี่ยงนะผมสไตล์เนี่ยถ้าเรา ใช้ใส่เขาแล้วเขากันท่าไม่ตายเราอะ โอกาสที่เราจะโดนขี้ทีเดียวอะโดนสวนกลับอะตายเลยนะผมเพราะแนะนำให้ตีธรรมดาไว้ครับ โอเค ก็เกมนี้ก็เล่นได้เรื่อยๆนะครับผม ย้อนวัยดี โอเคเดิน6มา เดินไป ก็เพื่อนๆท่านใดที่สนใจอยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมเกมฟรีนะครับ โอเคเราได้แท็กก่อนเดี๋ยวผมลองสไตล์ให้ดูนะครับ โอเคมันการธรรมดารอดไป เห็นไหมครับว่าจะตีแรงมาก แต่มีความเสี่ยงที่จะโดนสวน ไปไหนดี โอ้ว่าจะเข้าไปบวกด้วยซะหน่อยเสียดาย โอ้ย defense การธรรมดาวะ เอาเขาโอ้โหมันหนี ตายแล้ว หนีเพนอย่างนี้ โอเคเดินต่อ ไปไหนดี ไปข้างบนดีกว่า อยากบวกกับคนไม่มีใครมาเลยตอนที่ผมเล่นเนี่ยโอ้โหแม่งบวกกระจุยกระจาย ตอนนี้นี่เงียบกิ๊บ โอ้โหผมเป็นอะไรกับ defense ไหมเนี่ย เพิ่ม attack แล้วหรือว่าแล้ว เพิ่ม attack หรือว่าลด attack เราก็ไม่รู้นะครับ โอเคแต่ผมอัพ attack มาเยอะแล้วผมตีธรรมดาก็ตายแล้ว โอเค ไป อ้าว เจอ ต้องบวกแล้วจังหวะนี้ เอ้า เขาได้ก่อนว่ะ เอ้ย เราได้ก่อน ดูชื่อน่ารักมาก ว่างว่าว ตีธรรมดาพอ เพราะเราตีแรงอยู่แล้วครับ เอาอะไรดี ขโมยเงิน ขโมยเงินกัน โอ้โห เหมือนรังแกเด็กเลยวะ179 บาท เอ้ย173 บาท โอเค ต้องไล่คนแล้ว ไล่หวดคนดีกว่าเนี่ย ไม่เจอคนเลยเว้ย โอเค งั้นเดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอคนแล้วกันนะ อย่าหวดกับคน อ้าว มีคนมาบอกกับผมพอดีเลยครับผม แหม ได้ตีก่อนอีกแล้ว เลือดเหลือน้อยอย่างนี้ เราน้อย อุ้ย รู้สึกว่าเขาจะไอ้นี่ครับเนี่ย ต้องการห้ามไม่ตายก่อนเลย โอ้โห เขาตีธรรมดาว่ะ อุ้ย เขาตีหนักอยู่เหมือนกัน ตายแล้ว เราตีธรรมดาพอแล้ว ยังไงเขาก็ตาย นั่นว่าแล้ว เห็นไอ้นั่นน่าจะมีเงินอยู่ โอ้โห มีเงินบ้าเลย 38 บาท โคตรน้อย สงสัยเขาอาจจะเอาไปเก็บไว้ที่ธนาคารแล้วก็ได้นะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผม กับโยมาป้อง ก็ย้อนรอยดีนะครับผม สนุกเหมือนกัน ก็ตามเหมือนเดิมนะผม เพื่อนท่านใดที่สนใจอยากเล่น ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม โอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ